ลืมรหัสผ่านเข้า Gmail ทำยังไงดี พยายามนึกแล้วก็นึกไม่ออก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการแก้ปัญหาในการลืมรหัสผ่าน Gmail เนาะจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมว่าจะมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวไปชมไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้นะคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการใช้งาน Gmail เนาะหลังเคยมีก่อนหน้านี้ที่ผมทำคลิปในการลืมรหัสผ่านตัว Account Microsoft ไปแล้วนะวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการลืมรหัสผ่านของตัวค่าย Google บ้างนะก็คือ Gmail นั่นเองนะผมสังเกตว่าอีเมลผมเนี่ยจะเป็น menu today 16@gmail.com นะเป็นอีเมลที่เคยสมัครไว้นานแล้วแหละนะครับผมก็เอากลับมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนได้ดูนะครับผมทีนี้ผมลืมรหัสผ่านนะผมพยายามใส่ไปเท่าไหร่แล้วนะครับมันก็ผิดนะครับผมคือไม่อยากใส่บ่อย ถ้าใส่บ่อยปุ๊บ Account มันจะล็อกทันทีนะครับก็เลยจะมาแนะนำให้เพื่อนเนี่ยใช้วิธีการ forgot password หรือว่าลืมรหัสผ่านนั่นเองนะครับถ้าเราเคยใส่พวกสำรองข้อมูลเช่นเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Gmail สำรองข้อมูลในการกู้คืนเนี่ยยังไงก็กู้ได้นะครับผมอย่างผมเนี่ยอีเมลเนี่ยผมเคยใส่อยู่แล้วแต่ว่าถ้าไม่เคยใส่เนี่ยอันนี้อาจจะยากนิดหนึ่งนะอาจจะต้องติดต่อตัวทาง Google นะครับผม เรามากด forgot ไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมกด forgot password ไปนะครับเขาจะส่งโค้ดนะครับผม verify ไปที่ในส่วนของเบอร์โทรที่ผมใส่ไว้นะผมก็คือนี่เห็นไหมเขาบอกว่า มีการให้กด verify code ไปที่มือถือเบอร์ที่ลงท้ายด้วย23นะครับผม ถ้าเรามีเบอร์เนี่ยเราก็ปรับตรงนี้เป็นภาษาไทยเนาะ ถ้าเราจำเบอร์ได้นะว่าเอ้ยเบอร์เนี้ยเรายังใช้งานอยู่นะครับผมเราก็เลือกเป็น ภาษาไทยแล้วก็ใส่เบอร์ไปนะครับผมแต่ถ้าเรา ไม่มีและไม่มีเบอร์แล้วนะครับผมคือเบอร์เนี้ยอาจจะเลิกใช้งานไปแล้วนะเราอาจจะลองกด I don't have my phone นะครับผม I don't have my phone ดูว่ามันจะมี choice อะไรให้เราเลือกอีกไหมนะครับมันก็จะมี choice อีกอันหนึ่งให้เราเลือกก็คือ เราจะส่งโค้ดไปที่อีเมลนี้นะครับผม อีเมลนี้เราก็เช็คดูว่าเอ้ยอีเมลที่ขึ้นต้นด้วย te เนี่ย @gmail.com เนี่ยเรามีการใช้งานอยู่หรือเปล่าถ้าเราใช้งานอยู่แล้วเรายังเข้าได้อยู่เนี่ยก็ ใส่ ตัวอีเมลเข้าไปนะครับผมก็อย่างผมเนี่ยก็จะใส่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ @gmail ไปแล้วก็กด send มันก็ส่งโค้ดไปที่ Gmail นะครับผมก็คือให้เลือก2ทางนะครับถ้าทางแรกเมื่อกี้นะครับผม ถ้ามันไม่มีถ้าเบอร์โทรเนี่ยเราจำได้เราก็ใส่เบอร์ถ้าเราจำไม่ได้เนี่ยปุ๊บเราก็กดอีกช่องทางหนึ่งเป็นทางเลือกอื่นนะครับมันก็จะมาที่เมลนี่แหละนะครับผมถ้าเมลเนี่ยเรายังใช้งานอยู่ก็โชคดีไปนะครับแต่ถ้าใช้งานไม่ได้ทั้งเบอร์และก็เมลเนี่ยอันเนี้ยยากแล้วนะครับผมยากแล้วเขาจะให้ถามคำถามอะไรเยอะไปหมดอันเนี้ยความการที่จะกู้กลับคืนมาได้เนี่ยน้อยมากนะครับผม ผมจะลองเป็นอีกทางของ เบอร์โทรแล้วกันว่าจะให้เราเลือกหรือเปล่านะครับ ดูก่อน มีมอให้เราเลือกหรือเปล่าเนาะผมกดกลับไปเนาะผมกดกลับไปก่อนปึ๊บ ผมก็จะ next ไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองกู้ด้วยเบอร์โทรนะครับผมโอเค ผมก็จะใส่เป็นเบอร์โทรแล้วกันเนาะเพราะว่าเบอร์โทรผมยังใช้อยู่เนาะซึ่งผมใช้ทั้ง Gmail แล้วก็เบอร์โทรแหละแต่ว่าผมจะทำเบอร์โทรให้เพื่อนดูแล้วกัน ประเทศไทยก่อนตึ๊ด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 ไทยแลนด์ไทยแลนด์อันนี้โอเค แล้วก็ใส่เบอร์โทรไปนะครับแล้วก็กด send นะครับ กด send ไปปุ๊บ OTP ก็จะเข้ามาที่มือถือของผมนะครับผมเข้ามาเรียบร้อยเนาะเข้ามาปุ๊บกด next ไปเลยนะครับผมเขาจะให้เราตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับคุณอัปเดตรหัสผ่านได้เลยหากลืมอัปเดตรหัสผ่านใหม่นะครับผม โอเคผมก็จะสร้างรหัสผ่านใหม่นะครับแล้วก็ยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพื่อตั้งรหัสผ่านใหม่แล้วก็กดบันทึกรหัสผ่านเลยนะครับผม ก็เป็นการตั้งใหม่เรียบร้อยนะครับผม ก็ยังไม่เปิดแล้วกันเนาะ ดำเนินการต่อเปิดก่อนแล้วกันเท่านี้ผมก็จะเข้า Gmail ได้แล้วนะครับผมในส่วนของการใส่ข้อมูลสำรองพวกเช่นเบอร์โทรหรือว่า Gmail นะครับให้เราเข้าไปตรงนี้นะครับ มุมขวาบนนี่แหละนะครับเลือกไปที่จัดการบัญชีนะครับผมจะมีคำว่าความปลอดภัยอยู่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น security นะครับกดเข้าไปที่ความปลอดภัยนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นหมายเลขสำหรับการกู้คืนอีเมลสำหรับการกู้คืนนะครับผมให้เรากรอกแล้วก็ยืนยัน OTP ให้เรียบร้อยนะครับผมก็ ใส่ข้อมูลตามจริงของเรานี่แหละนะครับผมเบอร์โทรที่เราใช้งานอยู่ Gmail ที่เราใช้งานอยู่ Gmail ที่เราเข้าได้เนาะก็ใส่ไปนะครับเพื่อที่เราจะสามารถกลับมากู้ Gmail ตัวนี้กลับมานะครับผมก็ประมาณนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำพวกนี้ไว้สำรองไว้แล้วก็ เปิดนะการยืนยัน 2 ขั้นตอนไว้เป็นการ authentication นะเผื่อมีใครไม่หวังดีเนี่ยเอา Gmail เราไปล็อกอินที่อุปกรณ์อื่น ถ้าเขามี password ของเราเนี่ย ตัวการยืนยัน 2 ขั้นตอนเนี่ยก็จะขึ้นมาที่ให้ส่ง OTP มาที่เบอร์มือถือเราเพื่อยืนยันตัวว่าเราเนี่ยกำลังเข้า Gmail นี้อยู่หรือเปล่า ถ้าเราไม่เข้าเราก็ไม่ต้องใส่อะไรไม่ต้องทำอะไรนะแต่ถ้าเราเข้าเราก็ใส่ยืนยันตัวตนได้ แต่ถ้าเราไม่ได้เข้าเนี่ยตัวระบบเนี่ยเขาจะบล็อกให้ บล็อกการเข้าที่ไม่หวังดีเนี่ยตรงนั้นให้นะครับผมก็จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเนาะโอเค ประมาณนี้เนาะสำหรับการกู้คืนรหัสผ่านของ Gmail นะครับผมใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เนาะ โฆษณานิดนึงนะผมเผื่อใครสนใจอยากใช้งานตัว Microsoft Office นะผมชุด Office แท้จาก Microsoft 100% นะผมเป็นชุด Office Microsoft 365นะผมใช้งานได้ทั้ง Windows MacBook มือถือ iPad นะครับผมใครอยากใช้งาน ก็สามารถทักมาสอบถามที่ Line TITeam Shop ด้านล่างใต้คลิปนะผมเธอรักหรือว่าเข้าไปดูในกลุ่มนะผม Facebook ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนกันนะครับผม ได้ทั้งใช้ชุด Office ได้ทั้งพื้นที่เก็บบน OneDrive เนี่ย1เทราไบต์หรือว่า 1024 จิกนั่นเอง อันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะมีทริคอะไรดีๆมาฝากกันอีกเจอกันครับ